ปืนไล่ล่าหลายฟังก์ชันปล่อยกระสุน อ๋อ อุ้ยกล่องดินสอหนังสือนิทาน
นี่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 มันอะไรกันเออนั่นกระเป๋าชี่ชี่นี่
ฮะกระเป๋าฉันเหรอ
เด็กๆทุกคนทาดไข่นมมาแล้วฮะ มีอะไรเหรอ
ดูนั่น
กระเป๋าเต้นได้
อ๋อเจ็บนะอย่าปาใส่ฉันสิ
เออนี่ไม่ต้องกลัวนะครูอยู่นี่เฮ้ยจ้ะ เฮ้ย จับได้แล้วเออเออเออไม่ไหวอยู่ดี กดเรียกปูปู
ฮ่า เอ๊ะฉันมาแล้ว
ปูปูเหตุการณ์เร่งด่วนเราต้องการให้นายช่วย
เข้าใจแล้วครูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
ที่ก็ทำพร้อมและเครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูบินดัง
มีสิ่งมีชีวิตลึกลับคุกคามความปลอดภัยของเด็กๆเราควรเลือกใช้โหมด รถตำรวจ ปูปูแปลงร่าง กัปตันปูปูปฏิบัติการ
ฮะ ปูปูรีบหาวิธีเร็วขืนเป็นแบบนี้อาหารคงโดนมันกินหมดแน่เลยอะ
ฮะ อืมกัปตันปูปูจะจับกุมเดี๋ยวนี้แหละปูนปูนปืนไล่ล่าหลายฟังก์ชันปล่อยกระสุน
เย้
อ๋อ อุ้ยกล่องดินสอหนังสือนิทานปีศาจกระเป๋านี่เป็นอาวุธของนายอย่างนั้นเหรอถึงตาฉันโจมตีแล้วบุญปูน เฮ้ยอย่าหนีนะบุญปูน เจ้าเล่ห์มากใช้ตะกร้าของเล่นสกัดขาฉันเหรอ
ปูปูระวังนะ
ไม่ได้แอมหรอกบุญปูน อ๋อไม่ได้การศัตรูฉลาดเกินไปต้องหาวิธีอื่นแล้ว เอ๋ปีศาจกระเป๋าชอบกินผลไม้นี่นะ อืม อ๋อ อ๋อผมคิดออกแล้วคุณครูแซนดี้ครับอ๋อ
อืมอืมอืมครูเข้าใจแล้วล่ะ
อืม พื้นที่ตรงนี้เคลียร์ปืนไล่ล่าหลายฟังก์ชันยิงกระสุนปุนปุน อ๋อ
อ๋อ ที่แท้ก็คุกกี้ผลไม้นี่เอง กัปตันปูปู ไอเดียบันเจิด
อืมว้าวผลไม้ถุงนี้เยอะมากเลยสดสดใหม่ๆหวานปากชื่นใจจัง
ตอนนี้แหละเอาเลย
ตอนนี้แหละเอาเลย
อ่าจับนายได้แล้วปุนปุน
เท่มากฮะกัปตันปูปู
ฮ่าฮ่าความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุน